สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องคำหวาดอินดี้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คำหวาดพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่น้องเอสออกลูกได้ไดพี่น้อง นี่ น้องเอสเพิ่นออกลูกแล้วสองตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดหยังนี่ ฮะ อันนั้นมาเบิ่ง นี่นะเพิ่นเฮ็ดหยัง
เช็ดเช็ดน้ำมัน
เพิ่นเลียบ่ เห็นสองตัวนี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นี่เห็นบ่ เด้อพี่น้องสิซูมให้เบิ่ง นี่ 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 นี่พี่น้องมีสองตัว
มันยังบ่ทันออกใหม่นะจ๊ะคือว่ามันสิออกอยู่บ่
นี่ แต่ว่าคือเห็นสองตัวเลยพี่น้องเอ้ยสิออกสองตัวตัวนี้บ่
คือกำลังออกก็จะได้
อ้อเพิ่นเหยียบลูก นี่
ลูกไตนำแม่
นี่พี่น้องเด้อ นี่ ออกเมื่อคืนนี่บ่จักนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่ง นี่
อืม
ยังทันได้แข็งแรงเด้อเดี๋ยวนี้ นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ดิสองตัวเห็นบ่ นี่น้องเอสได้สมาชิกเพิ่มอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่ ออกลูกเพิ่มอีกแล้ว นี่ แต่ว่าเพิ่นสิแข็งแรงอยู่บ่นี่คือนอนหงายท้องแนวนี้พี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าท้องเพิ่นก็ยังใหญ่อยู่เดะนี่ย้านว่าเพิ่นมีอีกบ่ ว่าติเพิ่นสิมีสองตัว แหนกินแหนกิน เออ ใจแข็งแรงเออ นี่ กินดูกิน เออ นี่เอากินกินเยอะๆเออ นี่ สองตัวได้พี่น้องเอ้ยนี่ นี่น้องเอส ได้สมาชิกเพิ่มแล้วน้องเอส กิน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  นี่ เออ กินจะได้แข็งแรงเลี้ยงลูกเจ้า นี่นอนหงายท้องกระเด้งอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อมึงเด้อ พู้น นอนหงายท้องอยู่สองตัวพี่น้องเอ้ย บ่ทันรู้ว่าสิเป็นตัวแม่หรือว่าตัวผู้ อืม ยังอ่อนๆอยู่นะนี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามากดติดตามช่องคำหวาดอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านมีแต่สุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ดังใจหมายเด้อพี่น้องเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาดอินดี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ละสิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง